เฮ้ยมันดึงแล้วนะเนี่ย
หนึ่ง
พี่วัดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้
ได้แล้ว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 
ย ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวบัมไป
เอ้าตก
เจปล่อยทำไม
ตกเลย
แต่มันยัง
เดี๋ยวสายมันยาวไปเดี๋ยวพี่ปรับสายให้สั้นลงก่อน
หยุดแล้วนะ
นะ
หยุดนะ
เออ เนี่ยน่าจะได้ละ
อ่า
อย่างที่เดิมครับเดี๋ยวฟองฟอดแน่นอน
อ่า
ถ้าฟองมันฟอดเนี่ยแสดงว่ามันกัดละ
นี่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  เราต้องรอดูนี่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 
เฮ้ยเอาแล้วมือเอาแล้วเอาแล้ว
นี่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 ตัวเดิมใช่ไหม
เออไม่แน่ใจนี่ตัวใหม่เปล่า
ต้องรีบขึ้น เอาขึ้นมาเร็วๆเอาขึ้นมาเร็วๆ
อ่านี่ ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
เอ้ยเสือเบิ่มเบิ่มเลย วิมันเกี่ยวตาน้องเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ กำลัง
ไอ้
อ่าจะได้ได้ละ ต่อไปต่อไป
วิมันกินไม่ได้เนาะ
ไส้เดือนฉันไปไหนหมด หาไส้เดือนกันอ๋ออยู่นี่
<laughs> ไส้เดือนเหยื่อสำคัญ
มือตั้งกล้องไว้เลย ตั้งกล้องไว้เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ดีๆอ่ะ เออ เฮ้ยฟองฟอดแล้วเอานะเอานะวัดนะฮึบโอ้ย
ไอ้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 เฮ้ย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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาติดไหม เฮ้ย อ่ะ นี่ครับได้ตัวแล้ว นี่ครับ ปลากั้งครับผม เล็กนิดหนึ่งสองโอ้โลกตัวนี้ พื้นลึกมาก
มันถ้าจะหิวแหละ
อ่ะ นี่ออกมานี่ครับ โอเค
ตัวสวย
ฟองฟอดเมื่อไหร่เนี่ยวัดได้เลย
ทำไมเหรอถ้าเกิดฟองฟอมนี่คือมันอ้าปากได้เหรอ
เออมันมากินแล้วไงถ้าฟองฟอดอ่ะ เฮ้ยเอาแล้วมือ วัดแล้ว
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ทำไมอันนี้ฟองมันไม่ฟอดวะ
ได้ตัวแล้ว นี่ปลากั้งอีกแล้ว
ตัวเบิ่มเบิ่ม
นี่
มันไม่เห็นอ่ะ
ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
ตายยัง อุ้ยอีกตัวตายแล้วอ่ะ
ฮะ
มันตายแล้วอ่ะตัวเนี้ย
ใช่
ตัวเล็กๆอ่ะ ยังจะหยิบอยู่เลย ไส้เดือนมันหมดแล้วเหรอ
ฮะ อะไร
ทำไมไส้เดือนหมดแล้ว
มีอยู่นะ
หมดแล้วเนี่ย
นะ อืม อืม
ตัวมันดีดอ่ะ
นะ โอ้
นี่นี่เด็กเด็กเด็ก
เออ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอุ้ยตัวเล็กมาก
อันนี้ตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวดูดิ
มันไม่ใช่อันเนี้ยต้องเอามือ ปล่อยไปเลยไหม
โอ้
กินลึกใช่ไหม
เออใช่อ๋อกินไม่ลึกมากแค่นี้เดี๋ยวปล่อยไป ตัวนี้กินไม่ลึกเดี๋ยวปล่อย
หยุดนะ เฮ้ย
เอาแล้วมือเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
น่ะน่ะน่ะนาย
เอาหลุด
ตัวเดิมหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะ
ตัวเล็กๆอ่ะ เพราะเมื่อกี้ตัวเล็กมากเลย
อันยอมอยู่ข้างใน
อ้าวอ้าวเออเออ
เอาพอดี ตรงนี้ที่ว่ามี
ระวังหลัง
ตรงนี้มีตัวแน่นอน เอาแล้วมือเอาแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ยตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวอะไร ตัวมันคือคนไหน
โอ้โห
ต้องปล่อยละ
ดูครับอันนี้ตัวเล็กนิดเดียวครับเดี๋ยวต้องปล่อยนะตัวนี้ปล่อยได้
เฮ้ย น้องดีดอ่ะดีดเออเออเออ ปิดแล้วนะ
ยังยังอ่ะเอา
เฮ้ย
อ่ะปล่อยละไปละ
นี่มันเป็นตัวจ๋า
ฮะ
นี่คือมันร่อนเร็วมากเลย
มันไปไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บละ
ใช่ หายไปแล้ว เดี๋ยวก็ได้ไหลลงมาอีกรอบเพราะบ้านอยู่ตรงนี้
อืม แน่ วันนี้ก็หลักๆก็มาทำงานนะครับมาทำงาน ไปทำฝายชะลอน้ำแล้วก็ มาเยี่ยมปลาโดะนะครับที่ทุ่งนา แล้วก็ไปตกปลาเมื่อกี้นะครับก็ได้ไปสามตัว นะ ถือว่ามาสนุกสนุกวันนี้ นี่ร้านไอติม เป็นนางรำแล้วตอนนี้เป็นนางรำแล้ว เป็นนางรำปุ๊บนี่ไม่ค่อยได้ ไปหาปลากับ ผมละ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อนนะครับอ้าวอ้าวสู้เหรอ รีบเดินสิ มดมดมด ไป <laughs> วิวสวยมากครับนี่ครับโอ้โหข้าวกำลังจะ ได้ที่แล้วครับอีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะ สวยมาก อยู่กับธรรมชาติครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ